สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้มาพบกับครูสุดารัตน์ ไกยมาตรนะคะ ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ เด็กๆ วันนี้นะคะครูแตนมีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการสอนมาให้เด็กๆดูนะคะ ในเรื่องที่เกี่ยวกับประเทศไทยของเรานะคะ ให้เด็กๆไปดูกันเลยนะคะ
สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกับ Winner Short Note อีกครั้ง คลิปรวมติวเข้ม เน้นเฉพาะสิ่งสำคัญและจำเป็นสำหรับเตรียมสอบ ครั้งนี้มาในวิชาสังคมศึกษาครับ หมวดความรู้เรื่องภูมิศาสตร์ประเทศไทย ในหมวดความรู้นี้พี่จะพาน้องๆไปรู้จักกับลักษณะทางภูมิศาสตร์ของไทยทั่วทุกมุมของประเทศ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ประเทศไทยตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บนแผ่นดินใหญ่ที่เรียกว่าคาบสมุทรอินโดจีน หรือแหลมทองครับ ปัจจุบันประเทศไทยมีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบห้า ตารางกิโลเมตร ถ้าเปรียบเทียบขนาดของประเทศไทยกับประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้ว จะมีพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับที่สาม รองจากประเทศอินโดนีเซียและประเทศเมียนมาครับ ความยาวของประเทศไทยถ้าวัดจากเหนือสุดที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ไปจนถึงใต้สุดที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา จะมีระยะทางมากถึง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ กิโลเมตร ส่วนความกว้างวัดจากด่านพระเจดีย์สามองค์อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ไปจดตะวันออกสุดที่อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี กว้างถึง เจ็ดร้อยแปดสิบ กิโลเมตรครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ในประเทศไทยยังมีส่วนที่แคบที่สุดด้วย นั่นก็คือพื้นที่ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยวัดจากพรมแดนพม่าถึงฝั่งทะเลอ่าวไทย ได้ระยะทางเพียง สิบจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ ประเทศไทยมีอาณาเขตติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านโดยรอบอยู่ สี่ ประเทศครับ คือประเทศเมียนมา ประเทศลาว ประเทศกัมพูชา และประเทศมาเลเซียครับ ระยะทางโดยรวมรอบพรมแดนทางบกประมาณ ห้าพันสามร้อย กิโลเมตร ระยะทางโดยรอบที่ติดกับชายฝั่งทะเลยาว สองพันเจ็ดร้อยห้า กิโลเมตร คือแนวฝั่งทะเลด้านอ่าวไทยยาว หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ กิโลเมตร และแนวชายฝั่งด้านทะเลอันดามันอีก แปดร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรครับ สำหรับพรมแดนที่ติดกับประเทศเมียนมาเริ่มต้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายไปทางตะวันตก ผ่านที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ไปสิ้นสุดที่จังหวัดระนอง จังหวัดชายแดนด้านนี้มีด้วยกัน สิบ จังหวัดครับ คือจังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ตาก กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และระนองครับ มีทิวเขาสามแนวเป็นเส้นกั้นพรมแดน คือทิวเขาแดนลาว ทิวเขาถนนธงชัย และทิวเขาตะนาวศรี ยังไม่เพียงเท่านั้นนะครับน้องๆยังมีแม่น้ำเล็กๆที่เป็นแนวกั้นพรมแดนอยู่อีกก็คือแม่น้ำเมยจังหวัดตากและแม่น้ำกระบุรีจังหวัดระนองด้วยครับ ในส่วนเขตพรมแดนที่ติดต่อกับประเทศลาวหรือสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเริ่มต้นที่อำเภอเชียงแสนไปทางทิศตะวันออกผ่านอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายไปสิ้นสุดที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ อาณาเขตรวมติดต่อทั้งสิ้นสิบเอ็ดจังหวัดคือเชียงรายพะเยาน่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกเลยหนองคายนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญและอุบลราชธานีครับ โดยมีแม่น้ำโขงและทิวเขาหลวงพระบางเป็นเส้นกั้นพรมแดนตอนบนส่วนพรมแดนตอนล่างมีทิวเขาพนมดงรักบางส่วนเป็นเส้นกั้นพรมแดนครับ เรามาดูพรมแดนฝั่งที่ติดกับประเทศกัมพูชากันบ้างครับบริเวณนี้จะเริ่มต้นที่บางส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างจากอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีไปทางทิศตะวันตกและไปสิ้นสุดที่จังหวัดตราดครับ มีชายแดนที่ติดกับประเทศกัมพูชาถึงเจ็ดจังหวัดนั่นก็คืออุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์สระแก้วจันทบุรีและจังหวัดตราดครับโดยมีทิวเขาพนมดงรักและทิวเขาบรรทัดเป็นเส้นกั้นพรมแดน และเขตแดนด้านที่ติดกับประเทศมาเลเซียได้แก่พรมแดนทางใต้ของประเทศไทยครับติดต่อกับสี่จังหวัดคือสตูลสงขลายะลาและนราธิวาสโดยมีแนวเทือกเขาสันกาลาคีรีและแม่น้ำโกลกจังหวัดนราธิวาสเป็นเส้นกั้นพรมแดนนั่นเองครับตอนนี้เราพอจะเห็นภาพรวมของประเทศเราแล้วใช่ไหมล่ะครับต่อไปเราจะไปท่องเที่ยวในแต่ละภาคกันดีกว่าว่าในประเทศไทยเรามีกี่ภาคมีลักษณะทางภูมิศาสตร์เป็นอย่างไรบ้างเริ่มต้นที่เหนือสุดของเราเลยครับ ภาคเหนือของประเทศไทยมีเก้าจังหวัดประกอบด้วยเชียงรายแม่ฮ่องสอนพะเยาเชียงใหม่น่านลำพูนลำปางแพร่และอุตรดิตถ์ครับเป็นพื้นที่ที่มีเทือกเขาสูงทอดยาวขนานกันและระหว่างเทือกเขานั้นยังมีหุบเขาสลับกันอยู่ทั่วไปอีกด้วยครับซึ่งเทือกเขาที่สำคัญก็คือเทือกเขาหลวงพระบางเทือกเขาแดนลาวเทือกเขาถนนธงชัยเทือกเขาผีปันน้ำเทือกเขาขุนตาลและเทือกเขาเพชรบูรณ์ส่วนยอดเขาที่สูงที่สุดในภาคเหนือก็คือยอดเขาอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ครับที่มีความสูงถึง สองพันห้าร้อยเก้าสิบห้า เมตรจากระดับน้ำทะเลนั่นเองพี่เชื่อว่าน้องๆคงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีเลยนะครับใครไปเที่ยวเหนือต้องขึ้นไปสัมผัสกันสักครั้งเลยใช่ไหมล่ะครับ เทือกเขาในภาคเหนือเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำสี่สายครับนั่นก็คือแม่น้ำปิงแม่น้ำวังแม่น้ำยมและแม่น้ำน่าน ซึ่งแม่น้ำทั้งสี่สายนี้จะไหลผ่านเขตที่ราบหุบเขาพื้นที่ทั้งสองฝั่งมีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมากเหมาะแก่การเพาะปลูกทำให้มีผู้คนอพยพไปตั้งถิ่นฐานตามบริเวณสองฝั่งแม่น้ำเป็นจำนวนมากครับ ถัดลงมาอีกหน่อยคือพื้นที่ภาคกลางครับภาคกลางประกอบด้วย ยี่สิบสอง จังหวัดประกอบด้วยจังหวัดสุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง สระบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา นครนายก ปทุมธานี นนทบุรี นครปฐม กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ สมุทรสาคร และสมุทรสงครามครับ โดยภาคกลางเป็นพื้นที่ราบดินตะกอนที่ถูกสายน้ำพัดมาทับถมกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งในพื้นที่ภาคกลางนี้จะมีภูเขาแบบโดดๆ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นภูเขาหินปูน ภูมิประเทศตอนบนของภาคกลางจะเป็นที่ราบลูกฟูก คือเป็นพื้นที่ที่สูงๆต่ำๆ และมีภูเขาที่เป็นแนวต่อเนื่องจากภาคเหนือ เข้ามาถึงพื้นที่บางส่วนของจังหวัดพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ ส่วนพื้นที่ตอนล่างของภาคกลางจะเป็นดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำเจ้าพระยา ที่เกิดจากการรวมตัวกันของแม่น้ำปิง แม่น้ำวัง แม่น้ำยม และแม่น้ำน่าน นอกจากแม่น้ำเจ้าพระยาแล้ว ตอนล่างของภาคกลางยังมีแม่น้ำไหลผ่านอีกหลายสายครับ ได้แก่แม่น้ำแม่กลอง แม่น้ำท่าจีน แม่น้ำป่าสัก และแม่น้ำนครนายก เขตนี้เป็นที่ราบกว้าง ที่เกิดจากดินตะกอนหรือดินเหนียว ที่น้ำพัดมาทับถมกันเป็นเวลานานครับ จึงถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การเพาะปลูก ซึ่งภาคกลางนี้ยังถือว่าเป็นเขตที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดในประเทศด้วยครับ สมกับที่ได้ชื่อว่าอู่ข้าวอู่น้ำของไทยครับ ถัดออกมาด้านขวามือของภาคกลางคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ หรือที่หลายๆคนเรียกว่าภาคอีสาน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี้มีด้วยกัน ยี่สิบ จังหวัด ประกอบด้วยจังหวัดเลย หนองคาย อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ชัยภูมิ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี อำนาจเจริญ หนองบัวลำพู และบึงกาฬครับ สำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี้มีลักษณะเป็นแอ่งคล้ายจานเลยครับน้องๆ พื้นลาดเอียงไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ มีขอบภูเขาสูงทางด้านตะวันตกและทางใต้ ขอบทางด้านตะวันตกประกอบด้วยเทือกเขาสันกำแพง และเทือกเขาพนมดงรัก ส่วนพื้นที่ด้านตะวันตกเป็นที่ราบสูงเรียกว่าที่ราบสูงโคราช ภูเขาบริเวณนี้จะเป็นภูเขาหินทรายครับ และมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ ไม่มีใครไม่รู้จักมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภูกระดึง ภูหลวงจังหวัดเลยครับ ส่วนแม่น้ำที่สำคัญของภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คือแม่น้ำชีและแม่น้ำมูล ซึ่งมีแหล่งกำเนิดมาจากเทือกเขาทางทิศตะวันตกและทิศใต้ไหลลงมาสู่แม่น้ำโขงทำให้สองฝั่งแม่น้ำเกิดเป็นที่ราบและเกิดน้ำท่วมอยู่บ่อยครั้งครับซึ่งพื้นที่ราบก็มักจะเป็นทะเลสาบรูปแอ่งอยู่เป็นจำนวนมากครับแต่ทะเลสาบเหล่านี้จะมีน้ำก็เฉพาะช่วงหน้าฝนเท่านั้นครับเพราะเมื่อถึงฤดูร้อนน้ำจากทะเลสาบเหล่านี้ก็จะเหือดแห้งไปหมดเลยแหละ เพราะดินส่วนใหญ่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นดินทรายไม่อุ้มน้ำน้ำจึงซึมผ่านได้เร็วครับ เรามาต่อกันที่ภาคตะวันตกดีกว่าครับภาคตะวันตกจะประกอบด้วยห้าจังหวัดครับคือจังหวัดตากกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ครับพื้นที่ของภาคตะวันตกส่วนใหญ่จะเป็นเทือกเขาสูงประกอบด้วยเทือกเขาถนนธงชัยและเทือกเขาตะนาวศรี มาถึงภาคตะวันออกกันบ้างครับพื้นที่ของภาคตะวันออกจะประกอบด้วยเจ็ดจังหวัดคือจังหวัดปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดและสระแก้วครับพื้นที่ตอนเหนือของภาคเป็นพื้นที่ราบใหญ่มีเทือกเขาจันทบุรีอยู่ทางตอนกลางของภาคมีเทือกเขาบรรทัดอยู่ทางตะวันออกเป็นพรมแดนธรรมชาติระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชาครับและมีที่ราบชายฝั่งซึ่งอยู่ระหว่างเทือกเขาจันทบุรีกับอ่าวไทยแต่ถึงแม้จะเป็นที่ราบแคบๆก็ยังเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การปลูกไม้ผลครับ และภาคสุดท้ายของประเทศไทยคือภาคใต้นั่นเองครับภาคใต้ประกอบด้วยสิบสี่จังหวัดคือจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีพังงานราธิวาสนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาระนองกระบี่ภูเก็ตตรังและสตูลครับพื้นที่ภาคใต้จะเป็นคาบสมุทรที่ยื่นเข้าไปในทะเลทางตะวันตกของคาบสมุทรชายฝั่งทะเลด้านตะวันออกของภาคใต้มีชายหาดเหมาะสำหรับเป็นที่ตากอากาศหลายแห่งเลยครับเช่นหาดสมิหลาจังหวัดสงขลาหาดนราทัศน์จังหวัดนราธิวาสเป็นต้นครับส่วนเกาะที่สำคัญได้แก่เกาะสมุยและเกาะพะงันด้านทะเลฝั่งมหาสมุทรอินเดียมีเกาะที่สำคัญคือเกาะภูเก็ตเกาะตะรุเตาเกาะยาวและเกาะลันตา แต่ละพื้นที่แต่ละภูมิภาคก็ล้วนแล้วแต่มีความแตกต่างน่าสนใจไปคนละแบบเลยนะครับครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย
ค่ะคลิปวิดีโอก็ได้จบลงแล้วนะคะ เรื่องที่เกี่ยวกับประเทศไทยของเราเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ให้เด็กๆนะคะศึกษาอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วชั่วโมงหน้ามาพบกันนะคะ ในชั่วโมงนี้ ไม่มีงานนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ